สวัสดีชาว Roblox ทุกคนด้วยนะครับผมหรือชาวเกมทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นใน map ที่เป็น map จำลองการสร้างบ้านนะครับผมแบบ map tycoon นะครับ ผมก็จะมา <coughs> เล่นให้ดูนะครับผม เพราะ map แนวนี้มันแบบโคตรจะเปลืองชีวิต เปลืองเวลานะครับผมแต่ก็ มันก็แล้วแต่คนจะเล่นนะครับผมก็ไม่ได้ห้ามกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บเงินนะครับผม ตรงนี้ก็ นี่นะครับผม อันดับแรกผมคิดว่าผมจะทำให้นี่ก่อนดีกว่าที่ผลิตเงิน <coughs> แต่ก็นะ โอ้โกงกัน อะไรไม่รู้ตอนนี้ สร้างไปก่อน ทางเดินไฟทางเดินว่าเชดเคโคตรเท่ อันนี้น่าจะเป็นบ้านแนว บ้านพักต่างอากาศที่แบบ <coughs> อยู่ติด ใกล้ๆชายหาดนะ อู้ เจอโค้งแล้ว ได้โค้งบ้านมาแล้ว ก็สวยอยู่นะเนี่ย เหมือนบ้านในฝันผมเลย หน้าต่างประตู อู้ เปิดปิดได้ด้วย สวย เกมทำได้ดีมาก เกมดีว่ะ ถ้าใครอยากเล่นผมจะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ โห โคตรแพง แต่วันนี้ผมก็จะไม่ อุ๊ย อันนี้ก็คือแมปของเจ้าของแมปนี้นะครับผมที่ทำขึ้นมานะ ใครอยากเข้าไปเล่นก็ไปเล่นได้นะครับผม แต่ผมไม่เล่นนะ เอาแค่แบบนี้แบบเดียวพอละ ผมก็มาอัดคลิปในเวลาที่แบบหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะ ก็กลับมาอัดคลิปเหมือนเดิม ก็รู้สึกว่า อยากอัดคลิปให้คนดูได้ดูนะครับผม ถ้ามีคนดูเยอะๆนี่คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบคนทำคลิปอะ เป็นแบบ มีกำลังใจมากเลยนะ ถ้ามีคนดู ถ้ามีคนกด ไลค์ให้นะครับผม คนทำคลิปจะมีกำลังใจมากๆเลยครับผม เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดซับให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ เสียงผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม พอดีเสียงแหบ ไม่ได้กินน้ำก่อน เล่นด้วย โครงบ้านก็ได้เยอะแล้วนะ ยอดเลย ตรงนี้ อุ๊ย ติด เอาโอเค ตรงนี้ครับ โอเคได้แล้ว โอ้โห 40,000 แพงนะเนี่ย ยิ่งเล่นยิ่งแพง ได้โคตรน้อยเลยตังค์ อะไรเนี่ย ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เกมโปรดผม โอเค ก็ เอาตังค์ไม่พอฮะ ผมคิดว่าผมจะออกไปสำรวจในเมืองนี้ก่อนนะ ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแหละ อุ๊ย ตรงนั้นคือที่อะไรอ่ะ ไปดูหน่อย ดูหน่อยละกันนะ ดูเหมือนว่าจะเป็นที่ ช็อปเสื้อผ้านะ ใช่หรือเปล่า อ๋อ ใช่ใช่ใช่ แต่มันใช่ Robux หรอ มันเป็นรูป Robux อะ แต่ภาพผมไม่โหลดอะ เน็ตกากเกิน สำรวจที่อื่นต่อละกัน อ่ะเจอแล้ว <coughs> มันไม่ได้มีถึงเลย โหตังค์ โคตรเยอะอะ เก็บได้ไหมอะ รู้อยู่แล้วว่าเก็บไม่ได้ ก็อยากจะเก็บนะโอ้บ้านโคตรใหญ่ ใช้เวลากี่วันครับเนี่ยในการเล่นเนี่ย โอ้โห 700,000 บ้าไปแล้ว โคตรบ้าเลย ขออนุญาตนะครับ บ้านเศรษฐีไหนวะเศรษฐี อู้นี่ไง เศรษฐีกาลเวลา สวัสดีครับคุณนาย คุณนายกาลเวลาว่า นั่งก่อนเลย อุ้ย ฮอทดอกว่ะ ยำยำยำ
Can I have cheeseburger, please?
แฮมเบอร์เกอร์เลย
Mmm, cheeseburgers. Mmm, cheeseburgers.
ก็
Mmm, cheeseburgers.
เป็นสิ่งที่ไพเราะมาก ไพเราะจนน่ารำคาญ ปิดประตูให้ด้วยมีมารยาท ก็คิดว่า ใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลย กลับบ้านก่อนดีกว่า ยำยำยำ โอ้โหตังค์เพิ่งได้ 200,000เองอะ คงจะใช้เวลานานแน่ๆเลย สำหรับสายฟรีผมว่าน่าจะใช้เวลาโคตร ค่อนข้างนาน แต่ถ้าสายเติม ไม่แน่ อาจจะ ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จ
บ่อดใจกันอยู่นำกันลำบาก นอกจากสู้อดกันคันสู้อดบ่ได้สู้ก็บ่ได้อยู่นำกันนั่นล่ะ
ตังค์มันค่อนข้างน้อยแต่ผมคิดว่าน่าจะเอาไปตกแต่งบ้านก่อนดีกว่า ตกแต่งบ้านน่าจะดีที่สุดแล้ว
เออนั่นล่ะก็ยังว่าอดเอาน่ะ เพื่อ
Can I get a cheeseburger, please?
ที่ผมกดนี้ไม่ใช่อะไรนะหาไม่เจอ ก็โอเคได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่ ไล่เก็บไปทีละอัน
เพื่อลูก
ผมคิดว่าผมเก็บ ประมาณ2กองก็น่าจะพอแล้ว เพราะว่ามันใช้เวลานานมาก
อันมีผัวขี้เหล้ามันทุกข์ใจมึงเข้าใจบ่กูก็ผ่านมาแล้ว
อุ๊ย มีโทรศัพท์ด้วย เก็บได้เปล่า อุ๊ย เก็บได้ครับ <coughs> แต่ทำอะไรไม่ได้
บอกว่าอย่ากินหลายเหล้านั่นกูว่าเซากินเหล้าแล้วกูว่ากินอีก
เก็บไว้ก่อนละกัน มันรกตา โอเค
มันบ่ได้ดีได้กินเหล้าขาว
ไฟสว่างจัด
เหล้าขาวมันทำลายสมองประสาท
แทบจะแสบตา อ้าว ตังค์ไม่พอ เก็บใหม่สิครับ รออะไร อะไรอะ ดูดีใช้ได้เลยบ้าน <coughs> กลับได้พอดี
บอกว่าแมว
อ๋อ โอเค คืออะไรฮะ ทำโซนนี้ให้เสร็จเร็วๆ ค่อยไปทำโซนอื่น โอเค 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 อู้ ห้องน้ำเหรอ ใช่หรือเปล่า อ้าวไม่มี
จักว่าไปมาสิบ่ได้มันสิ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
นั่นยายฝนไปแล้วมันนั่นจะบ่ได้เอ้า
โอเค
โอ้ยบอกว่าบ่ให้กดแหมเบิ่งกันน่ะ เดี๋ยวก็เบิ่งบ่ได้
ห้องน้ำใช่ไหม ห้องน้ำจริงด้วย โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบายฮะ เจอกัน